สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่หลังเทศบาลตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเห็นเพิ่นกำลังเตรียมงานกันนะครับ พี่น้องครับ ชื่อตลาดของเพิ่นนะครับ ชื่อว่าตลาดแลงแยงมูลนะครับ เป็นถนนสายวัฒนธรรมลำน้ำมูลของอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นสิมีตลาดนะครับ พี่น้องครับ ตั้งชื่อตลาดว่าตลาดแลงแยงมูลราษีไศลนะครับ ตลาดแลงแยงมูลราษีไศล หรือเว้าเป็นภาษาอีสานว่าตลาดแลงแยงมูลราษีไศลนั่นเองนะครับ ตลาดแลงก็คือตลาดช่วงเย็นๆ นะครับ แล้วก็แยงมูล แยง เบิ่งแยงก็คือการเบิ่งตลาดนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงกันเด้อเพิ่นว่านะครับ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ตลาดแลงแยงมูลราษีไศลนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศที่เพิ่นเตรียมงานกันนะครับ พี่น้อง เอาลืมแจ้งพี่น้องนะครับ ตลาดแลงแยงมูลนี่เพิ่นสิเริ่มต้นนะครับ วันอาทิตย์ที่สิถึงนี่นะครับ พี่น้อง ก็คือวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมมาชม มาเบิ่ง มาช็อป มาชิมกันเด้อครับ พี่น้องครับ ตลาดแลงแยงมูลราษีไศลครับ วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะครับ บริเวณด้านหลังสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งตั้งชื่อว่าตลาดแลงแยงมูลพี่น้อง นี่แหละครับ แม่น้ำมูลครับพี่น้องครับ นี่เป็นแม่น้ำมูลเลยครับ อยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ ซึ่งบรรยากาศแล้วก็วิวนะครับ ลมพัดเย็นสบายครับพี่น้อง นี่ขนาดมื้อนี้แดดเปรี้ยงๆ นี่ผมมานี่ พอดีบ่มีแดดแล้ว ลมพัด โอ้ย เย็นสบายแฮงครับพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังเตรียมงานนะครับ พี่น้องครับ ทั้งพุ้นที่เห็นหลังคาอยู่นั่นแหละครับ พี่น้องครับ ก็คือสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับ พี่น้องครับ นี่ตลาดเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็สิมีให้ชาวบ้านนำสินค้านะครับ มาขายอยู่ในกระท่อมแบบนี้แหละครับ พี่น้องครับ แล้วก็ขายสินค้าให้คนช็อป ให้คนชิมแล้วเพิ่นก็สิมาชมวิวของแม่น้ำมูลครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ วิวของแม่น้ำมูลตามสโลแกนนะครับ ตลาดแลงแยงมูลนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ มาแยงมาเบิ่งมูลเฮานะครับ แม่น้ำมูลเนี่ยก็ใสไหลเอื่อยๆ เย็นสบายนะครับ พี่น้องครับ สวยงามนะครับ แม่น้ำมูลบริเวณของด้านหลังเทศบาลตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ โอ้ ลมพัดเย็นสบายแฮงครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ แม่น้ำมูลอยู่ริม ตลาดนี่สิอยู่ริมแม่น้ำมูลเลยเด้อครับ พี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังเตรียมงานแล้วครับ พี่น้อง พุ้นละ หลังเทศบาลตำบลเมืองคงเด้อครับพี่น้องครับ ทางเทศบาลนะ สิเป็นทางเทศบาลนะครับ เพิ่นจัดตลาดแลงแยงมูล ถนนสายวัฒนธรรมลำน้ำมูล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ตลาดนะครับ สิมีตลาดขึ้นในวันที่ 7 เมษายนนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องครับ 7 เมษายน 2567 ตลาดแลงแยงมูลนะครับ ด้านหลังเทศบาลตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศที่เพิ่นกำลังตะเตรียมงานนะครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ